สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Tarot of the Prince นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์นะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ หายไป 2 วันนะคะ ทุกคนมาแล้วนะคะ เรามาเช็คพลังงานนะคะ ความรู้สึกของเขาในเวลาแบบนี้กันดีกว่านะคะ มาดูซิว่าเป็นอย่างไรนะคะ รับฟังไว้เป็นพลังงานนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น pick a card นะคะ หรือว่าเป็น random นะคะ ส่งพลังงานและส่องพลังงานให้กับทุกคนในวันนี้นะคะ นึกถึงคนในใจนะคะ คนนั้นของคุณนะคะว่าความรู้สึกของเขาในเวลาแบบนี้นะคะ มันเป็นเช่นไรนะคะ มาค่ะ ความรู้สึกของเขาในเวลาแบบนี้ Temperance นะคะ The Moon นะคะ มีเรื่องราวนะคะ ทำให้รู้สึกว่าอึดอัดนะคะ การปรับความเข้าใจนะคะ การปรับความรู้สึกนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ ตัวตนของเขาเป็นธาตุน้ำนะคะ ตอนนี้เขามีความรู้สึกของความเซนซิทีฟ ความอ่อนไหว อารมณ์ในเรื่องของความมีเหตุผลและอารมณ์ควบคู่กันนะคะ อยากที่จะแสดงออกในความสัมพันธ์ อยากที่จะหาวิธีนะคะ อัศวินไม้เท้าเพื่อที่จะเคลื่อนไหวอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ การติดอยู่กับความรู้สึกของความเสียใจหรือว่าอุปสรรคต่างๆนะคะ ที่ยังไม่สามารถเข้าถึงคุณได้ สามดาบความเจ็บปวดเสียใจนะคะ ที่ได้รับความวิตกกังวลแล้วก็ความคิดมากนะคะ 6เหรียญนะคะ เหมือนกับเขาคนนี้มีอะไรเยอะแยะมากมายที่ต้องจัดการต้องดูแลไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ ในตัวตนของตัวเองนะคะ ด้วยไลฟ์สไตล์ของเขามีความเป็นผู้นำมีบริวารเยอะแยะมากมายต้องดูแลที่ต้องจัดการนะคะ แล้วก็ปัญหาหัวใจหรืออุปสรรคต่างๆมากมายนะคะ และแน่นอนนะคะ เรื่องราวความรู้สึกคุณกับเขานะคะ ตัวตนของคุณเป็นราชินีเหรียญนะคะธาตุดินนะคะ เป็นคนที่เงียบแล้วก็นิ่งนะคะ มีความอีโก้ใส่นะคะ ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนที่เดินห่างจากกันไป หรือว่ามีความอีโก้ใส่กันนะคะ อะไรอาจจะทิ้งห่างกัน มีอุปสรรคกันเกิดขึ้น ทำให้รู้สึกว่ายังคงติดอยู่กับความเจ็บปวดเสียใจ หรือว่าบางสิ่งที่ยังไม่ได้ ดูแลคุณดีหรือว่าปฏิบัติคุณดีก่อนหน้านี้นะคะทำให้ความรู้สึกตอนนี้มันรู้สึก มีความอึดอัดติดกับอะไรที่ไม่สบายใจอยู่นะคะอยากปรับจูนเปลี่ยนแปลงหรือว่าเคลื่อนไหวอะไรบางสิ่งบางอย่างมันก็เลยยังทำไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าความวิตกกังวลความคิดมากไปก่อนนั้นน่ะนะคะมันก็เลยเหมือนกับ อุปสรรคเรื่องภาระหน้าที่ที่เขาต้องดูแลที่ต้องจัดการอยู่ตอนนี้นะคะหรือเปล่านะคะ ราชินีถ้วยนะคะ เขามีความรู้สึกคิดถึงคุณแล้วก็ชอบคุณอยู่นะคะ เขามีความรู้สึกของ พลังงานตัวตนของคุณเป็นคนที่คือนึกถึงแล้วมีความสุขแล้วก็อบอุ่นนะคะกำลังมองหา passion บางสิ่งบางอย่างที่จะ ไขว่คว้าหรือเคลื่อนไหวนะคะอะไรทำให้รู้สึกคุณและเขา มีการตอบโต้หรือว่าการได้ ส่งข่าวอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือว่าเข้ามาเป็นคนที่เป็นผู้ให้ผู้ support ดูแลคุณบ้างก่อนหน้านี้นะคะอาจจะยังไม่เคยให้อะไรคุณเลยยังไม่เคย support อะไรคุณเลยเคยพูดไว้แต่ยังไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นมันบางอย่างมันยังติดอยู่แล้วก็ความเจ็บปวดเสียใจหรือว่าสิ่งที่เขาทำให้คุณร้องไห้ เจ็บปวดและเสียใจมันก็ยังติดอยู่นะคะการได้ขอโทษขอโอกาสเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่เปลี่ยนความสัมพันธ์ให้มันเป็นรูปแบบที่จับต้องได้จริงๆให้โอกาสกันอีกประมาณนี้นะคะ และถ้าท่านใดไม่ได้เป็นประเด็นกันเลยนะคะเขาก็รู้สึกว่ามีความคิดมากคิดเยอะความวิตกกังวลนะคะจะเข้ามาหาคุณได้ยังไงนะคะจะมีอะไรของขวัญมาให้กับคุณไหมถ้ามาพบเจอกับคุณจะมีอะไรเข้ามาเป็น ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขว่าปลื้มหรือว่าประทับใจในตัวตนของเขานะคะเหมือนกับว่าพยายามหาวิธี passion แล้วก็1เหรียญนะคะทำให้ถ้ามาเจอคุณหาอะไรทำให้คุณแปลกใจดีเซอร์ไพรส์ดีนะจะเริ่มต้นความสัมพันธ์หรือว่าจะจุดความสัมพันธ์ยังไงดีให้คุณประทับใจในตัวตนของเขานะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุยอยู่คุยไปก่อนนะคะถ้าเขาเคยเป็นคนที่มีความเจ็บปวดเสียใจมาก่อนเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่ามีความกังวลคิดมากเหมือนกันนะคะและด้วยพลังงานตัวตนของคุณเป็นคนที่มีความ เก่งนะคะคือเป็นคนที่ มีพร้อมทุกอย่างทั้งหน้าที่การงานการเงินนะคะ support ดูแลตัวเองได้เป็นคนที่เรียบหรูดูดีมีเสน่ห์มีความอีโก้แต่เป็นคนที่น่ารักอบอุ่นแล้วก็จิตใจดีนะคะแต่ก็เป็นคนที่แข็งเก็บอารมณ์เข้มแข็งแข็งแกร่งแล้วก็หนักแน่นมากๆอัศวินถ้วยนะคะนี่ไงคะจะเดินหน้าเคลื่อนไหวยังไงดีจะเดินหน้าตามความรู้สึกหัวใจของตัวเองยังไงดีนะจะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันค่อยเป็นค่อยไปหรืออย่างไรดีจะจุดไฟในความสัมพันธ์ ขึ้นมาใหม่ได้ยังไงนะคะคือถ้าคนที่เป็นประเด็นกันห่างกันไปนิ่งกันไปเอ๊ะจะเริ่มต้นสนทนาคุยยังไงดีนะหา passion อะไรบางสิ่งบางอย่างให้แบบรู้สึก เซอร์ไพรส์ขึ้นมาอีกได้ยังไงนะ เชื่อมต่อกันได้ยังไงนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่เป็นประเด็นกัน เอ๊ะ จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเดินหน้าไปแบบโรแมนติกได้ยังไงนะคะ อัศวินถ้วยจะเดินหน้าความรู้สึกหัวใจได้ยังไง จะเอาอะไรมาฝากเธอดีนะ จะเอาเธอนู่นนี่มาฝาก จะคุยยังไงให้เธอรู้สึกมีความสุข คุยยังไงให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันลื่นไหลนะคะ ให้มัน flow ไปได้อะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ใครที่เป็นประเด็นกันห่างกันไปนะคะ การขอโทษ การกลับเข้ามานั้นมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่า ต้องคิดมาก ต้องคิดเยอะแล้วก็กังวลเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะคะ ใครที่เป็นประเด็นกันเนาะนะคะ เขาก็คงอยากให้คุณให้อภัยเขานั่นเองนะคะ หรือว่าความรู้สึกนั้นมันยังคงติดอยู่ภายในจิตใจนะคะ แต่ใครที่คุยกันอยู่คุยไปก่อนนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะเห็นพลังงาน energy ในตัวตนของคุณแล้ว ตอนนี้รู้สึกว่าโห มันต้องไขว่คว้ามา ยากมากๆ ด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนที่แบบดูมีเสน่ห์ ดูเป็นคนที่แบบมีความเป็นผู้นำด้วย แล้วเป็นคนที่แบบไลฟ์สไตล์ที่ รู้สึกประทับใจนะคะ เพราะฉะนั้นการจะเข้าหาการจะจีบมันก็ค่อนข้างที่จะมีความคิดมากคิดเยอะนะคะ แล้วก็วิตกกังวล พยายามที่จะแบบเป็นสุภาพบุรุษให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าอาจจะดูห่างไปบ้าง ดูนิ่งไปบ้าง แล้วก็จะหาวิธีเข้าหาคุณยังไงนะคะ แบบนี้ ก็คุยๆไปก่อน เรียนรู้ไปก่อนนะคะ ใครที่คุยๆมาได้ราบรื่นแล้วนะคะ ก็เขาก็พยายามที่จะแบบจีบคุณแบบโรแมนติกด้วย พยายามที่ทำอะไรพูดอะไรให้คุณประทับใจ แล้วก็จะเดินหน้าจีบแบบให้โรแมนติกที่สุด ดูดีที่สุด มีความสุขที่สุด ลื่นไหลที่สุด แล้วก็ทำโอกาสให้มันเป็นรูปธรรมจริงๆอะนะคะ ใครที่คุยกันออนไลน์ นะคะ นี่คือความรู้สึกของเขาในเวลาแบบนี้นะคะ อัศวินถ้วยนะคะ หนุ่มใหญ่นะคะ อบอุ่นจิตใจดี friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ ดูเป็นนักรักยังไงไม่รู้นะคะ แต่ว่าถ้าเขามีเรื่องอดีตเจ็บปวดเสียใจที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้ เขาก็จะต้องหาวิธีหรือจัดการความรู้สึกของอารมณ์ของตัวเองให้ได้ เพราะตอนนี้ถ้าเขาอยากที่จะเข้าหาคุณโดยเป็น passion ของการจู่โจม หรือว่าเคลื่อนไหวอะไรบางอย่าง เขาก็จะต้อง ทบทวนนะคะ แล้วก็ไตร่ตรอง แล้วก็คิดให้รอบคอบมากๆ เพราะว่าเขาไม่อยาก เสียคุณไป หรือว่าเขากลัวที่จะแบบเป็นเหมือนอดีตที่ผ่านมานะคะ ขอเก็บภาพ ขอเก็บคำก่อนนะคะ แหม อยากให้ทุกคนได้เห็น 3 คำนี้จังเลยนะคะ สับไพ่ออกมาแล้ว แล้วไพ่หล่นออกมานะคะ ทุกคนก็จะเป็น wording 3 คำนี้ I love you นะคะ แล้วก็ I want you นะคะ so many things นะคะ ขออภัยค่ะ sometimes นะคะ I stay awake thinking about you นะคะ เขารักคุณแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ เขาต้องการคุณ บางครั้งเขาก็ตื่นขึ้นมา ในช่วงเวลาแห่งกลางดึกเพื่อคิดถึงคุณนะคะ เหมือนกับว่าดึกๆตื่นขึ้นมาแล้วก็รู้สึกคิดถึงคุณ รู้สึกถึงคุณนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่คือความรู้สึกของเขาในเวลาแบบนี้ มันมีความวิตกกังวล ความไม่อยากสูญเสียคุณไป ความคิดถึงการรอคอยความต้องการ แล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่มันเป็นไปนะคะ ถ้ามันไปต่อไม่ได้ คือยอมรับแล้วก็รักคุณแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ รู้สึกถึงคุณ ถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคกัน หรือว่ามันจะห่างกันไปยังไง หรือว่าความสัมพันธ์มันยังขยับไม่ได้ แต่ความรู้สึกคิดถึงนั้น ความรักนั้นก็ยังคงอยู่ และความต้องการที่รอคอยเหมือนกันนะคะ โอกาสหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างก็ต้องใช้วันเวลานะคะ สุดท้ายแล้ว ความรักความรู้สึกของเราชีวิตความรักของเรานะคะ ทุกคนขึ้นอยู่กับเราตัดสินใจแล้วเราเลือกที่จะเดินนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะกับความรู้สึกของเขาในเวลาแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ฟังไว้เป็นพลังงานอะไรดีๆนะคะ ตามหน้าไพ่ที่ออกมานะคะ สิ่งต่างที่ขึ้น ขอเป็นกำลังใจและพลังใจให้กับทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ